อัปเดต log ของแบบนี้มีอะไรบ้างนะครับพี่ก็จะขึ้นเป็น อัปเดต log ของอัปเดต3นะครับหรือว่าอัปเดตของ Star Mission นี่ก็ คั่นด้วย patch โจโจ้นะครับยังไม่ได้ปล่อย patch ของ One Punch Man มาก็น่าจะกลัวไม่มีอะไรอัพลงนะครับก็เลยแปะปล่อยเป็นคั่นกลางแบบนี้เนาะใน sneak เมื่อวานนี้ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานนี้ก็จะรู้นะครับว่า พี่พาไปดูพวก spoil พวกOne Punch Man นะครับแต่สุดท้าย patch One Punch Man ไม่มาเลยนะครับเป็น patch โจโจ้แทนก็ ไม่รู้แม่งจะ spoil มาทำไมนะครับงงเหมือนกันไอ้ไซตามะนี่ก็นานแล้วก็ไม่ยอมเอาเข้ามาสักทีก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู patch อัปเดต log กันก่อนนะครับอัปเดต log เนี่ยอย่างแรกเลยนะครับมีเป็น Story Mission เข้ามานะครับก็คือStory ใหม่นะครับ quest นี้ไม่เอ่ยเดี๋ยวลองดู quest สักนิดหนึ่งนะครับ quest โลกใหม่ มี story แต่ไม่มี quest ใหม่นั่นเองนะครับ <laughs> ไม่รู้ยังไงแล้วตอนนี้นะครับงงๆเหมือนกันนะครับสรุปเกมมันจะเป็นแนวทางไหนก็ไม่รู้นะ อัปเดตใหม่ตอนแรกเนี่ยมี bug เยอะมากนะครับตีมอนใน story ไม่ได้พวกต้นไม้บล็อกตัวแอร์นะครับ นี่ story ใหม่นะครับ Star Mission ตัวนี้ story เนี่ยบางทีมันมอนเวลามันจะมีต้นไม้นี่ทุกคนจะเห็นต้นไม้นะครับถ้ามอนแอร์เนี่ย บินผ่านต้นไม้แล้วต้นไม้บังมันก็จะมอน unit เราก็จะตีมันไม่ได้นั่นเองนะครับอันนี้ที่บอกมันเป็น bug นะ นี่นะครับ มาถึงก็มี bug เลยนะครับอยากจะใส่ต้นไม้แต่ใส่ hitbox ใส่ต้นไม้มาด้วยมันก็เลยเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วก็Infinity นะครับโลกใหม่นะไม่ใช่โลกใหม่สิ map ใหม่นะครับนี่เลย Infinity ก็อย่างเช่นเคยนะครับ Star Mission ก็ต้องลง Story ก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่ลง Story ก็ต้องลงก่อนถึงจะสามารถลงอินด่านท้ายได้นั่นเองนะครับอาจจะเรียกเป็นด่านท้ายไปเลย แล้วก็เขาบอกว่า New Secret Unit นะครับสามารถรับได้จาก Story นั่นเองก็คือตัวรับจาก Story นะครับ พาไปดูสักนิดหนึ่งนะครับ Story ใหม่นะน่าจะด่าน6นะครับเพราะฉะนั้นก็ใครอยากได้ลงด่าน6เท่านั้นนะครับแล้วก็ patch นี้มี Passive หรือว่าเทคนิคหรือว่า trait ก็ไม่รู้แม่งจะเรียกอะไรกันแน่นะสำหรับแบบนี้นะ มี passive ใหม่มาด้วยพี่จะเรียกเป็น passive แล้วกันเพราะว่าติดมาจาก Anime Fighter นะครับเป็น trait ก็ได้นะ นี่นะครับ เป็น trait ใหม่เป็น trait Glitched ตัวนี้นะครับนี่ Glitch ไม่รู้ว่าอ่านยังไงนะตัวนี้น่าจะ Glitch นะ ก็คือ broken แบบ โคตร broken นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวดูความสามารถกันนะครับว่าทำอะไรบ้างเนาะ ทำอะไรได้บ้างพวกนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนจะมี unit ใหม่นะครับ2ตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะใน Portal Tier 5นะครับ เทคนิคนะครับสำหรับ Glitch ตัวนี้นะครับโอกาสออกอยู่ที่ 0.3 0.03% นะครับตอนแรกเนี่ยมันเป็น passive ที่เอาไว้ support นะครับไปไปมาๆโกงกว่าเดิมเฉยเลยนะครับก็ เดี๋ยว ดูนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้นะครับ damage เพิ่มขึ้น 350% นะครับ 350% เลยนะแล้วก็ตีเร็วขึ้น 12.5% นะครับระยะ 35 ได้เงินเพิ่มอีก 65% นะครับ ตัวนี้ก็คือเหมาะกับทุกตัวบนโลกใบนี้เลยนะสำหรับไอ้ Glitch ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Placement นะครับ limit จากที่อวตารเนี่ย เจ้าพวกอวตารพวก Overlord อะไรพวกเนี้ยจะวางเพียงได้เพียงแค่ตัวเดียว ตอนนี้วางเพิ่มได้แล้วนะสำหรับ part นี้นะ ก็คือโคตร broken part นี้ แต่เขาก็ไม่ยอมจัดเป็น part ultimate นะครับ งงเหมือนกันว่าทำไมยังเป็น Celestial อยู่นะครับสำหรับ part นี้เนาะ อ่ะนี่นะครับ ก็คือใส่วางตัวเพิ่มได้อีกหนึ่งตัว ก็คือตัวไหนที่ EVO แล้ววางได้ตัวเดียวก็จะวางเพิ่มขึ้นได้ อย่างเช่นพวกซูคุนะอะไรอย่างนี้นะครับ โคโจก็วางเพิ่มขึ้นได้ 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีdot damage คูณ5นะครับ อัตราคี35% damage คี150%นั่นเองนะครับ ตอนนี้ ยังไม่รู้ว่า patch จะนิ่งหรือยังไม่นิ่งนะครับ งงเหมือนกันว่าเขาปรับมายังไงนะครับ งงมากเพราะว่ามันเวอร์เกินนะครับ ดูจะเวอร์เกินก็อาจจะทำให้เกมไม่น่าเล่นหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ส่วนตัวพี่คิดว่าก็ทำให้เกมดูไม่น่าเล่นยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ ตอนนี้เห็นในแบนเนอร์อยู่ 3 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวอื่นยังไม่เข้านะน่าจะยังไม่เข้านะ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ในตู้ไม่ใช่ในตู้ ในแบนโลก story นะครับ ไอตัวรับเนี่ยเหมือนจะเป็นโจทาโร่โจทาโร่ร่างอีกร่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่มีตัวใหม่ 3 ตัวคือซอสแมนนะครับ แล้วก็ท็อป ชอปป้าแล้วก็เป็นเจ้า กีกาแชทนะครับหรือว่าโจทาโร่นั่นเอง แล้วก็มีระบบ leasing นะครับ leasing หรือว่า cosmetic แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ในพวกตัว Celestial นะครับ นี่เห็นไหม <laughs> ก็ทำมาถือว่าบางอันก็ยัง bug อยู่นะครับ ไม่รู้ว่า bug เฉพาะพี่หรือว่าอะไร พวกรอยอะไรพวกนี้นะ อ่ะยูตะก็มีนะครับยูตะมีเหมือนกันนะ เป็น เอฟเฟกใหม่นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ เอฟเฟกหรือว่า cosmetic นะครับนั่นเองเนาะประมาณนี้แหละมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แล้วก็โค้ดใหม่นะครับ โค้ดใหม่มีอยู่ 2 โค้ดนะครับ แล้วก็ได้เป็นพวก reroll นั่นเองนะครับอันนี้ก็ รู้สึกแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าอัปเดตใหญ่จริงไหมมันดูจะเล็กๆไงไม่รู้นะครับ ก็แล้วแต่ความใหญ่ของแต่ละคนมันก็จะห่างกันนะครับแปลกๆนะ <laughs> ก็ทีนะครับ ก็คืออันนี้เขาบอกว่าเป็น patch ใหญ่เนาะไม่แน่ใจว่า patch ใหญ่ขนาดไหนนะครับ อันนี้โค้ดแรกเนาะแล้วก็โค้ดต่อไปจะเป็นโค้ดนี้นั่นเองนะครับ นี่เลยนะโค้ดนี้นะครับ นี่2โค้ดนะครับได้30ได้20 reroll หรือเปล่าหรือว่า15 reroll ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะได้ประมาณ15 reroll นั่นแหละ อ่ะก็รอดูต่อไปนะครับว่าเขาจะปรับยังไงกันแน่สำหรับแบบนี้นะครับพี่รู้สึกมันแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะมารีวิว เอ๊ะหรือว่าเรารีวิวไปเลยดี อ่ะเดี๋ยวไว้รีวิวทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับ3ตัวใหม่เนาะ นี่เลยนะครับจะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับบอกเลยว่าตัวละครใหม่เป็นไฮบริดหมดทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าอัปตันเนี่ยจะยังไฮบริดอยู่หรือเปล่านะครับไปแอบดูมาแล้วนะครับโจทาโร่เป็น meta หยุดเวลานั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ ไม่รู้จะได้ลงตอนไหนนะครับเดี๋ยวจะตัดแล้วรีบลงให้ละกันนะครับใครที่สงสัยอะไรเกี่ยวกับแบบนี้คอมเมนต์มาได้นะครับไม่รู้ว่าพี่พูดลืมตกอะไรไปหรือเปล่านะแต่ว่าอัปเดต log เขามีมาแค่นี้นะครับเพราะแก้บั๊กอะไรที่จะไม่อ่านเพราะว่าตอนนี้เขาแก้ไปแล้วนะครับตอนแรกมันมีบั๊กเยอะเลยนะแต่ตอนนี้แก้แล้วนั่นเองนะครับพี่มาอัดคลิปตอนที่เขาทำให้ patch มันนิ่งนะครับก็นี่น่าจะนิ่งที่สุดจากตั้งแต่อัปเดตแล้วนะครับตอนแรกนี่บั๊กเยอะมากบั๊กโคตรเยอะนะครับบั๊กเยอะทุกอัปเดตนะครับเหมือนไม่ได้เตรียมการอะไรไว้เลยนะครับแค่วาดโมเดลตัวละครไว้ไม่ยอมใส่มานะ อันนี้ไม่อยากว่านะครับแต่ก็เรื่องจริงนะแล้วก็เรื่อง cosmetic ของตัวนะครับยังมีบั๊กอยู่นะครับก็ยังไม่ต้องรีบใส่ทุกตัวนะก็ตอนนี้ที่เห็นบั๊กก็จะมีตัวนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ไม่ได้นะครับลืมถอดยูตาออก ที่เห็นบั๊กก็จะเป็นรอยหรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมมันจะมีหน้าอยู่ข้างในอีกอันหนึ่งนี่นะครับ <laughs> อันนี้ก็คือบั๊กนะครับอยากจะใส่ cosmetic เลียนแบบอีกเกมหนึ่ง จะเอาให้ได้นะครับสุดท้ายก็บั๊กเหมือนเดิมนะครับไม่อยากว่านะแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับโทษทีนะมัวแต่บ่นอยู่นะครับแต่ก็ รู้สึกผิดหวังกับแบบนี้ไปเยอะเลยนะครับหลังจากที่อัปเดต2มาไม่ว้าวแถมปิดนานนะครับ patch นี้ล่อปิดไปประมาณ6ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ตี 4ยัน10โมงนะครับ ใครที่นั่งรอก็เหงือกแห้งนะครับดีแล้วที่พี่ไม่ตื่นมานั่งรอนะครับโอเคสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับถ้าพูดอะไรผิดไปพูดชื่อตัวละครผิดไปขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ สงสัยอะไรเกี่ยวกับแบบนี้คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับพี่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วแบบนี้นะครับมันน่าเบื่อไปแล้วนะครับเพราะว่า อะไรก็เดิมๆนะครับ story ใหม่ยัดพอจะออกมาจบนะครับไม่มีอะไรเลยแล้วก็บั๊กอีกนะครับ ส่วนตัวพี่คิดว่ายัดบั๊กเยอะกว่ายัด unit อีกนะฮะก็ <laughs> ไม่รู้ทำไมก็ทำอย่างนี้นะโอเคสำหรับนี้นะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ